โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่เกม Ranger กับ ไอ ดี อ่าห้านะครับตอนนี้ผมก็จำชื่อ ไอ ดี แล้วนะปกติผมจะเรียกว่า ไอ ดี ห้าไม่ก็หกนะตอนนี้จำได้ละ แล้วก็วันนี้ก็เป็นการพัฒนา ไอ ดี นิดหน่อยนะครับในการ บอกว่า ไอ ดี พัฒนาถึงไหนแล้วนะแล้วก็วันนี้ผมก็ดันด่านแบบ สุดขั้วนะครับคือดันทั้งวันเลยนะ แต่มันก็ติดอยู่ตรงนึงนะครับคือปัญหาทางด้านของ อ่าขนนกนะซึ่งตอนนี้ ไอ ดี ผมขาดแคลนขนนกขั้นรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าไอดีใหม่มันก็ถ้าทำ พีร้อยไปขนนกมันจะเฉลี่ยอยู่เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่านะซึ่ง พอดันหอไป นิดๆหน่อยๆมันก็หมดนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนบอกว่าให้ใช้ห้องทดลองเพชรดูก็นี่นะครับคือผม ก็ดูแล้วนะมันก็ใช้หมดแล้วนะครับซึ่งบางวันก็ได้ขนนกที่น้อยบางวันก็ได้ขนนกที่เยอะนะครับแต่ก็ได้เหมือนกันข้างนึงนะ ผมดันจากด่านสองร้อยกว่ามาถึงด่านสามร้อยแล้วนะครับซึ่ง ตอนที่ผมดันนะครับด่านมันอยู่ประมาณตรงนี้นะด่านด่านมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด่านสามร้อยนะซึ่งอีกนิดเดียวผมก็ได้แล้วนะอีกด่านนิดเดียวกูผมก็ครบด่านแล้วนะครับ คือ ตอนนี้ยังไม่พบปัญหาเรื่องการติดด่านนะครับเพราะว่ามันเป็นด่านปกตินะครับเลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ในการดันนะซึ่งทีมที่ผมใช้ก็ใช้แค่สองตัวนะครับส่วนที่เหลือก็ใส่ พีร้อยควงไปหมดแล้วนะ สาเหตุที่ใส่ พีร้อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ทรัพยากรระหว่างทางมาด้วยนะอาจจะเป็นพวกตัวละครหรืออะไรทั้งนั้น ในทางที่ ใช้ในการอัพไทจิของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็บวกไปประมาณสิบ สิบสี่นะ ใกล้ได้แล้วครับอีกหกตัวเท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าเป็นด่านอะไรพวกนี้ผมก็แป๊บเดียวผ่านนะครับเพราะว่า ไอ้ไทจิกับไอ้ตัวยามะอ่าชื่อว่าอะไรนะ ยามาโตะอาจจะชื่อยามาโตะก็ได้นะผมจำไม่ได้ ก็ดันด่านค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งมี buff โล่อีกตัวหนึ่งมี buff วิ่งนะครับทำให้แก๊งไปตีจบด้านบ้านเร็วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ผ่านด่านบอสมาแล้ว เราอยู่ด่านที่ด่านล้างแห่งอะไรสักอย่าง ซึ่งพอเป็นการผ่านด่านให้เร็วนะครับจะทำให้ จริงๆคนปกติอาจจะไม่ใช่คนอาจจะไม่ใช่คนปกติทุกคนนะครับ เขาจะดันด่านก่อนค่อยมาทำ พีร้อยใช่ไหมแต่ผมทำ พีร้อยก่อนก็ทำด่านซึ่งการทำแบบนั้นก็มันจะทำให้ เราได้ทรัพยากรระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่ทรัพยากรที่เรียกว่าไอ้พวกหินแร่อะไรกันนะแต่ผมหมายถึงไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวหกดาวตัวเจ็ดดาวนะครับระหว่างทางนะ ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ พีร้อยมันก็ได้มานะครับไว้ ก็จะสามารถเอาไปตีบวกเพื่อหาเพชร ห้า บี ได้นะครับในช่วงระหว่างทางนะ ซึ่งแต่ละแต่วันผมก็ พยายามฟาร์มด่านให้มันครบนะครับด่านไอ้ด่าน ดาวข้อพิเศษของรอบนี้นะครับรอบอ่า ชื่อว่าอะไรดิจิมอนใช่ ก็ระหว่างระหว่างนั้นก็ดันดันไปด้วยนะครับจะได้มีแชมป์พีร้อยพร้อมทำพีร้อยนะ ซึ่งในแต่ละวันผมก็ทำอะไรแบบนี้นะครับ แต่เวลค่อนข้างอ่าโอเคเวลหมดละ ซึ่งในแต่ละวันนะผมก็ทำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง แล้วก็ทางด้านของตัว ห้องทดลองตอนนี้ไอห้องผลิตวัตถุดิบกำลังจะครบแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับแล้วผมก็จะอัพห้องแปรรูปต่อนะครับ ทางด้านของตัวอ่าไอตัว อันเนี้ยนะ ตอนนี้ผมมีประมาณ ยี่สิบสองตัวนะครับ ซึ่งค่อนข้างน้อยนะ เพราะมันครึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้ครบเลยนะครับ ยังไม่ได้เกินครึ่งนะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าผมไม่เปิดกาชาไหมผมก็ไม่ได้เปิดเลยนะ นี่ นี่คือศูนย์นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ศูนย์นะครับ เปิดเป็นศูนย์นะ เห็นไหมตัวนี้ก็ศูนย์ นี่เห็นไหมศูนย์หมดเลย ผมไม่ได้เปิดเลยนะครับ เนื่องจากผมก็ไม่รู้จะเปิดทำไมนะ ได้ตัวครบแล้ว อ่า ตอนนี้ ไอ ดี ผมก็สิบสี่วันนะครับ ประมาณจะครึ่งเดือนแล้วนะ ค่อนข้างที่จะโตช้านะ เพราะผมไม่ค่อยขยันเล่นนะครับ แต่ถ้าถามว่าเล่นบ่อยไหมก็ออกจะบ่อยนะครับ เล่นทุกวันนะ อ่า ลีก็ทองสามตามระเบียบ เดี๋ยวผมอัพอะไรก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะเน้นอัพแรกกับอัพ อ่า อ่า ป้อมกันนะครับ เพราะว่าขีปนาวุธผมเบานะ อัพแรกอัพป้อมก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวงั้นไว้รีด่าน รีพีพีหน่อย รีสักครั้งหนึ่ง ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หาทีมที่พอจะสู้ไหวนะ อ่ะทีนี้อาจจะไหวนะครับ ไปลองดู ใช้แค่ห้าตัวนะครับ เพราะว่าทีมผมก็มีแค่นี้ อ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยมาครับ ไอจีมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่า skill มันแม่นมากนะสำหรับผมนะ แล้วก็พอมียามาโตะมาเสริมทีมด้วยก็ทำให้เก่งกว่าเดิมนะครับ ทำให้วิ่งไป ดันไปถึงหน้าบ้านเร็วนะ คอยดูนะ เห็นไหม มันวิ่งก็เดียวถึงหน้าบ้านเลยนะ ร้อยแล้วก็อาจจะชนะนะครับ ถ้าไม่โดนพัดคืนนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรื่องแต้มขนาดนั้นนะ ไม่มี damage น้ำไปฆ่าไอตัว damage น้ำของผมยังแรงไม่พอนะครับ ยังที่ไปฆ่าไอตัว มันชื่อว่าอะไรสตาร์ค เออ อ่า ตอนนี้ก็ ไม่น่าไหวนะครับ ใช่ไม่ไหวนะ ก็ยอมแพ้ก่อนนะครับ อาจจะยังจบตีทองสองไม่ได้นะ ไม่ไหวนะครับ ตัวอีนี่มันมีตัวแน่นอนนะ โอ้เขาพัฒนาเร็วจังเลย ให้เป็นเพราะเขาเปิดกาชานะ เออ นี่เขาเปิดกาชาด้วยนะ ผมไม่ได้เปิดนะ ก็เลย เร็วผมนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวก็เก่ง ไม่ต้องรีบครับ เกมนี้เล่นเรื่อยๆนะ อดทนได้ก็ทนไปนะครับ อาทีมนี้ ไหวนะ อาจจะนะ ผมเคยแพ้ทีมแบบนี้บ่อยนะ ไอดีใหม่ผมประจำนะ แต่ดีถ้าเป็นไอดีอื่นผมสู้ชิวๆเลย อ่า นี่ชนะนะครับ ดูจากการดันของตัวละครนะครับ มันไม่ปล่อยตัว อัพแร่อยู่ ไม่ใช้ไอเทมนะครับ หาแต้มเยอะ เผื่อจะได้ขึ้นทองสองกับเขาบ้าง คือถ้าจบทองสองบ่อยๆ ผมก็จะมีโอกาสที่จะ ได้รูบี้ห้าพันก่อนปีใหม่นะครับ โอ้เดี๋ยวโดนดันครับ ไม่เป็นไร ตัวเราวิ่งเร็วนะครับ อ๋อ แล้วก็ อ่า แต้มจากคะแนนวิ่งรอบก่อนนะครับ ผมวิ่งได้แค่ประมาณแสน แสนสองแสนเองนะ ซึ่งมันได้น้อยมากนะสำหรับไอดี แต่มันก็ได้เยอะสำหรับไอดีใหม่นะ ซึ่งก็ไม่เป็นไร ได้ตั๋วมานิดนึงมาจัวจุนจุนเจีย ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ไอตัวไทจิผมก็บวกสิบสี่นะ อีกนิดเดียวก็ได้นะ ตันหอยสักหน่อยก็อาจจะได้แล้วนะครับ ตอนนี้หอยผมเวลเจ็ดนะ แล้วก็ถ้าหาก อ่า สงสัย อ่าไม่ต้องสงสัย อ่า อันนี้ ไอ ดี ผมนะครับ ช่วยแอดมาหน่อยนะ ใคร ใครที่แบบอยากได้เพื่อนในเกมผมนะ คือเพื่อนในเกมผมมีแค่สิบสี่คนเองนะ ซึ่งพยายามแอดไปเรื่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น ไอ ดี ผมอะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ คลิปรีวิวนะ รีวิว ไอ ดี นะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้เกียร์ผมก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ มีหกดาวเยอะขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ จบไปที ไม่คลิปหน้าครับ หาดันดานต่อละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ